ถ้าเราทำสามสิ่งนี้ได้นะเราก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับตัวเราแน่นอนเลยนะ เลยนะคืนนี้ที่อยากจะพูดก็คือว่าการที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวของเราเนี่ยจะบอกได้เลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมีค่ามากใครจะเล่นของใส่เราใครจะทำไสยศาสตร์ใส่เราใครจะแบบมีคำสาปแช่งใดๆอะไรก็ตามแต่ใส่เราเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในตัวของเรานะคะมีพระองค์หนึ่งนะคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาอยู่กับเรานะไม่ได้มาแขวนข้างนอกนะเออแขวนในใจนะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าที่แขวนอยู่ข้างในใจของเราแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะถ้าใครมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะสิ่งที่เราจะแบบชัดเจนมากคือใครจะมาทำไสยศาสตร์มาเล่นของมนต์ดำสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่เป็นทางที่ไม่ดีเนี่ยใส่เราไม่ได้เด็ดขาดเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นพระเจ้าที่สร้างนะคะสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งพระเจ้าเองก็สร้างวิญญาณต่างๆนะคะสิ่งต่างๆในโลกนี้พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาดังนั้นวันนี้พระเจ้าที่อยู่ในเรานะก็คือพระเจ้าที่เป็นผู้ที่สร้างนะคะดังนั้นจึงจะจะเข้าใจไหมจะเข้าใจไหมว่าคือพระเจ้าที่เป็นผู้ที่สร้างเนี่ยอยู่ข้างในเราและสิ่งต่างๆที่เขาทำใส่เรา เป็นไสยศาสตร์เป็นมนต์ดำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างจากสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมามนุษย์เป็นมนุษย์มนุษย์เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาถูกไหมคะวิญญาณต่างๆพระเจ้าสร้างมาและดังนั้นสิ่งเหล่านั้นก็จึงเล็กน้อยกว่าผู้ที่สร้างดังนั้นวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามแต่ถ้าเราจะมาเทียบความศักดิ์สิทธิ์นะคะความยิ่งใหญ่มาเทียบฤทธิเดชกันแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าที่สร้างโลกพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าที่สร้างมนุษย์ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายและพระองค์ก็อยู่ภายในเราดังนั้นวันนี้เราจึงจะมาทำความแน่ใจพิสูจน์กันเลยนะคะว่าถ้าใครที่ทำสามสิ่งนี้ได้นะคะใครที่ทำสามสิ่งนี้ได้นะคนนั้นจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเองอย่างแน่นอนฟันธงเลยนะคะซึ่งง่ายมากไม่ได้หมายความว่าเราทำสามสิ่งนี้แล้วเพื่อเราจะได้พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่นะทุกคนหมายความว่าให้เราแน่ใจว่าถ้าเราทำสามสิ่งนี้ได้แล้วแสดงว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวของเราอย่างแน่นอนข้อแรกที่เราจะพิสูจน์ได้เลยชัดเจนว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยกับเราคือการที่เราวางมือตัวเองอะแล้วเราหายจากการเจ็บป่วยแบบกรณีที่แบบ ฉุกเฉินอ่าอย่างเช่นหายาไม่ทันหรือว่าเราแบบท้องเสียหนักมากตอนกลางคืนเราปวดเอวปวดหลังแล้วแบบเราแบบจะพูดว่าไงอ่ะมันไม่หายสักทีนะไปนวดก็แล้วกินยาก็แล้วฝังเข็มก็แล้วเออไม่ดีขึ้นเอามือวางซิอ่าอธิษฐานห้านาทีสิบนาทีเนี่ยแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หายอ่ะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ จริงๆนะเพราะว่าถ้าเราตัวของเราคนเดียวเนี่ย <laughs> มันจะหายได้ยังไงเออใช่ไหมมันเป็นมนุษย์ปุถุชนนะมันไม่สามารถจะรักษาตัวเองได้แต่เพราะว่าเป็นมนุษย์ที่มีพระเจ้ามาอยู่ด้วยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายรวมทั้งสร้างตัวเราเองดังนั้นพระเยซูหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถรู้เนาะว่าเอ้ยเส้นเอ็นมันตรงไหนที่มันพลิกอ่ะเออตรงไหนกระดูกตรงไหนที่มันไม่ดีอ่ะเขาก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับเราเพียงแต่ว่าเราเอามือเนี่ยวางในบริเวณที่มัน ปวดเจ็บนะตรงนั้นแล้วเราก็อธิษฐานขอพูดไปแล้วแต่เราจะพูดเรียกพระเจ้าเรียกพระเยซูเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วแต่เราจะเรียกท่านว่าอะไรเอาที่เราสะดวกใจนะคะก็บอกพูดว่าเนี่ยปวดมากเลยขอพระเยซูช่วยด้วยนะคะอะไรก็ว่าไปเลยนะคะคือไม่มีไม่มีคำพูดตายตัวหรือไม่มีบทอธิษฐานนะเพราะว่าการที่เราคุยกับพระเจ้ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะเหมือนพ่อกับลูกเราก็ไม่เคยเขียนสคริปต์ให้ลูกมาพูดกับเราว่าเวลาหนูจะขอเงินแม่ไปโรงเรียนน่ะหนูต้องพูดขึ้นต้นแบบนี้นะลงท้ายแบบนี้นะใช่ไหมคะเราไม่เคยมีสคริปต์ให้ลูกพูดดังนั้นวันนี้น้องไม่ต้องมาแบบพี่นกขาหนูขอบทอธิษฐานวางมือให้ตัวเองหายหน่อยค่ะไม่มีไม่มีนะทุกคนไม่มีบทไม่มีสคริปต์ทุกคนพูดเองพระเจ้าเนี่ยฟังเรารู้เรื่องเข้าใจและเราพูดถูกพูดผิดมันจริงๆมันไม่มีพูดถูกพูดผิดนะพระเจ้าเนี่ยเข้าใจเราหมดจะพูดภาษาเหนือพูดภาษากลางภาษาใต้ภาษาอังกฤษฝรั่งเศสได้หมดพระเจ้าก็รู้จักทุกภาษาเช่นเดียวกันนะคะอ่ะอยากจะรู้ว่าท่ามกลางสะยี่สิบแปดคนทั้งหลายคนเนี่ยสะยี่สิบแปดคนเนี่ยมีกี่คนที่เคยวางมือแล้วแบบหายอ่ะช่วยหน่อยนิดนึงช่วยช่วยตอบพี่นกหน่อยว่าเออเคยค่ะเคยแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าสั้นๆก็ได้ว่าเป็นอะไรแล้วก็วางมือแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีใครเคยบ้างน้องขอบคุณความสุขนะคะบอกว่าเคยค่ะปวดท้องวางมือให้ตัวเองหายโอ้เหมือนพี่นกเลยนะเหมือนพี่นกเป๊ะเลยนะคะอ่ะน้องขอบคุณความสุขก็บอกอีกว่าอ่าอ่าสองครั้งนะน้องพิมพ์มาสองครั้งอ่ะคนอ่ะมีโอกาสที่จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะคะว่าเออเรามีพระเจ้าเนอะพี่นกเคยบอกว่าเราวางมือตัวเองได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็วางนะลองดูเราจะได้มั่นใจอะค่ะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยจริงๆนะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยจริงๆนะเพราะว่ามองไม่เห็นถูกไหมคะการที่เราไปบูชาพระมาห้อยมาแขวนหรือว่ามีแบบ สายมูต่างๆเขาก็จะแบบมีนู่นมีนี่มาเป็นสัญลักษณ์ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราแต่เวลาเรามาบูชาพระเจ้าหรือเรามีพระเจ้ามาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันมองไม่เห็นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่เป็นพระเจ้าที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายเราจึงไม่สามารถมองเห็นพระองค์ได้ด้วยตาเปล่านะแต่ว่าการที่เราวางมือเนี่ยตัวเราเองหรือวางมือสัตว์เลี้ยงใดๆก็ตามแต่นะคะก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเฮ้ยเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราด้วยจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกคนให้คิดถึงพระเจ้าเหมือนที่พี่นกคิดถึงแต่อาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็คิดถึงนะคะน้องเอ๋บอกเคยค่ะปวดหัวมากทานพาราก็ไม่หายนะคะวางมือไม่ถึงห้านาทีก็หายจริงๆนะคะแล้วก็เคยวางมือให้น้องหมาด้วยนะคะเขาไม่กินอาหารเหมือนไม่สบายเลยวางมืออธิษฐานตอนนี้กินปกติตรวจเลือดก็ปกติแล้วนะคะเอาน้องกมลชัยบอกว่าเคยผมปวดแขนนะคะแล้วก็วางมืออธิษฐานห้านาทีหายเลยครับอ่าใช่จำได้น้องกมลชัยเคยเล่าให้พี่นกฟังว่าปวดแขนมากนะแล้วก็แบบอธิษฐานแค่ห้านาทีเองก็หายเลยอันนี้พี่นกจำได้นะคะอ่าขอบคุณมากค่ะน้องกมลชัยน้องยุวลีบอกว่าพี่นกคะหลายวันมานี้หมาชื่อภูโตโดนพี่โบลิ่งโมโหงับ ใกล้ขอบตาเลือดไหลลูกตาเลือดข้างน่าสงสารมากนึกถึงพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยขอให้ภูโตไม่เป็นอะไรขอให้หายด้วยต่อมาก็ดีขึ้นซับเลือดออกให้ทานยาแก้อักเสบตอนนี้หายดีแล้วเพียงแค่สองวันก็แข็งแรงทานข้าวเก่งดื้อได้ปกติอันนี้ชมใช่ไหมคะชมใช่ไหมคะว่าทานข้าวเก่งแล้วก็ดื้อปกติดีใจด้วยค่ะที่หมาดื้อปกติแล้วนะคะติ๊ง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 อ่ะข้อที่สองนะคะที่เราจะพิสูจน์ว่าเราอ่ะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงนะคะก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราดีขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นใครเราจะมีข้อบกพร่องเราจะมีสิ่งที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นความคิดของเราการไม่ให้อภัยความแค้นความโกรธความไม่อดทนความเห็นแก่ตัวเรามีบางอย่างที่ชอบดูถูกคนอื่นชอบดูแคลนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ใช่แบบ เอาพี่เราจะพูดว่าไงแล้วมันจะมีเสียงหนึ่งแล้วมันจะมีความคิดหนึ่งที่เหมือนสอนเราอะว่าพูดแบบนี้ไม่ดีนะคิดแบบนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่แบบ แนะนำเราบอกเรานะคะเตือนเราแล้วก็ การที่เราแบบขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยในสิ่งที่เราได้รับคำตักเตือนนั้นน่ะความคิดเหล่านั้นอะไรแบบนี้เราก็จะมีนิสัยที่ดีขึ้นนะคะเราจะอดทนได้เราจะไม่ใจร้อนเหมือนตอนแรกเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราแบบอะไรเราก็เครียดไปหมดตอนหลังเรารู้สึกเออเรารู้สึกดีขึ้นเราวางใจพระเจ้ามากขึ้นอะไรก็ตามแต่ในทำนองนี้นะคะหรือว่ามี ความคิดนะคะหลายๆอย่างที่ทำให้เราทุกข์ใจแต่พอเราอธิษฐานแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พูดกับเราปลอบโยนใจเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหยุดคิดเรื่องเหล่านั้นอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของความคิดอาจจะเป็นเรื่องของอุปนิสัยนะคะที่ดีขึ้นจากเดิมนะอันเนี้ยก็เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะที่เปลี่ยนแปลงนิสัยของเราจากการที่เราอธิษฐานจากการที่เราขอให้ท่านช่วยเปลี่ยนแปลงเราหรืออาจจะเป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราเลยโดยที่เราไม่ได้ขอก็มีนะคะและสุดท้ายเลยนะคะอันที่สามก็คือคนคนนั้นเนี่ยมีชีวิตที่อยู่เหนือดวงแล้วนะคะใครที่ชอบไปดูดวงอ่ามีดวงวันจันทร์ห้ามทำนู่นทำนี่แต่เฮ้ยทำไมเราทำได้เขาบอกว่าราศีนี้นะใส่สีนี้สีนี้เบอร์นี้ไม่ดีแต่เฮ้ยทำไมเราเราใช้เบอร์ที่เขาบอกไม่ดีแล้วมันดีอ่ะเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไปตามที่เขาว่าทำอ่าไม่เป็นไปตามที่แบบดวงชะตาราศีกำหนดเอาไว้คือเราสามารถทำอะไรก็ได้เรามีอิสระในการดำเนินชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความเชื่อไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเลขหรือไม่ได้เกิดขึ้นจากสีไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งใดๆที่แบบเป็นเอ่อเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเฮ้ยชีวิตเรามันมันเป็นอิสระชีวิตของเรามันอยู่เหนือดวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยราศีนี้นะถ้าทำอะไรตอนนี้ไม่ขึ้นนะทำไม่ได้แต่ทำไมเราทำได้อะทำไมเราทำสำเร็จทำไมเรา work อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้นะคะว่านี่แหละคือเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวของเราบริสุทธิ์มากเลยนะคะทำให้ชีวิตของเรามันแบบ จะพูดว่าไงอะเวรกรรมสิ่งใดๆที่ไม่ดี อุปสรรคขัดขวางใดๆก็ตามแต่เนี่ยเขาก็จะเปิดทางให้กับเราเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายและสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะเชื่อฟังพระเจ้าของเรานะคะอ่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่พี่นกอยากจะ บอกนกทุกคนนะคะว่าการที่มาเชื่อพระเจ้าการที่มาพึ่งพาพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราหายเหนื่อยและก็มีความสุขค่ะอย่าลืมนะคะทุกเช้าตื่นขึ้นมาจะต้องขอบคุณพระเจ้าสามอย่างและการภาวนาจะช่วยทำให้ชีวิตของเรามีพลังใครที่ยังไม่ค่อยได้ฟังคลิปภาวนาให้เปิดฟังตอนที่เราอาบน้ำสิบห้านาทีแต่งตัวนะเปิดไว้เลยแล้วเราก็ฟังเช้ามาเราฟังคำของพระเจ้าเช้ามาเราฟัง New You New Life สิบห้านาทีในรถหรือระหว่างรออะไรสักอย่างหนึ่งระหว่างที่เรารออะไรสักอย่างหนึ่งสิบห้านาทีใส่หูฟังนะคะแค่นั้นเองชีวิตเราจะมีพลังชีวิตเราจะสามารถมีสติแล้วเห็นเลยว่ามีฤทธิ์เดชมีกำลังที่อยู่เหนือธรรมชาติสามารถผ่านในทุกๆสถานการณ์ไปได้ไม่ว่าน้องจะขัดสนลำบากหรือเจ็บป่วยหรือน้องกำลังถูกทำร้ายจิตใจหรือทำร้ายร่างกายหรือถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความยุติธรรมใดๆก็ตามแต่ค่ะพระเจ้าอยู่กับน้องและพระเจ้าอยู่ฝ่ายน้องค่ะและเจอกันใหม่นะคะ ทุกๆวันจันทร์สองทุ่มครึ่งกับพี่นกที่จะมาพร้อมกับความรักความหวังและก็แรงบันดาลใจนะคะสำหรับคืนนี้พี่นกดีใจที่ได้เจอน้องๆทุกคนแต่ว่าคืนนี้จะต้องราตรีสวัสดิ์แล้วอย่าลืมนะคะเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าและวันพุธสิบโมงเจอกันในห้องนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ